สวัสดีครับ ผมเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ 6 ขวบ แล้วก็ตอนนี้ 29 แล้วก็เลยไม่ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นเลยทำให้ลืมภาษาญี่ปุ่นไปหมดแล้วนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงละกันเนาะสำหรับภาษาต่างประเทศนะมันถือว่าคือทักษะนะอะไรก็ตามที่เรียกว่าทักษะนะคะคือสิ่งที่สามารถสร้างให้เกิดขึ้นได้ค่ะ การสร้างทักษะนั้นๆให้เกิดขึ้นได้ก็คือเราจะต้องทำสิ่งนั้นซ้ำๆซ้ำๆนะคะสำหรับน้องท่านนี้นะคะที่พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้เพราะอะไรหรือเปล่าพอมาอยู่เมืองไทยปุ๊บมันก็ไม่ได้มีการพูดภาษาญี่ปุ่นแล้วไงพอทำไม่ได้ทำซ้ำๆซ้ำๆเนาะทักษะตรงนี้มันจะค่อยๆด้อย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 แล้ววันใดวันหนึ่งถ้าเราไม่ทำมันเลย มันก็จะหายไปนะคะแต่สำหรับบางคนที่ใช้เยอะๆเนาะการหายของมันมันอาจจะหายไปก็คือมันไปอยู่ก้นบึ้งของสมองเราแบบนี้ก็ได้เนาะอาจจะมีบางอย่างที่เรายังพอจำได้ เพียงแต่ว่ามันอยู่ใต้สมองที่ลึกมาก กว่าที่เราจะนึกหรือดึงมันขึ้นมาใช้เนี่ยด้วยความที่เราไม่ได้ใช้มันบ่อยๆเนาะมันก็จะดึงยาก คราวนี้สำหรับน้องคนนี้ถ้าจะรื้อฟื้นความทรงจำด้วยความที่มันห่างมาเกือบ 20 ปีนะคะแต่สนับสนุนให้เริ่มเรียนใหม่อาจจะดีมากกว่านะคะดีกว่าการที่เราจะไปดึงสมองส่วนลึกให้มันนึกขึ้นมา สู้เราเติมเข้าไปใหม่น่าจะดีกว่านะคะ ก็แนะนำนะแล้วก็ลองนะคะ สักพักหนึ่งถ้าตอนเด็กๆ เราพูดภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ มันอาจจะถึงวันหนึ่งที่เราแบบรื้อฟื้นความทรงจำช่วงวัยเด็กที่เราพูดภาษาญี่ปุ่นได้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนมาเรียนด้วยกันที่ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟก็ได้ค่ะ